อ่ะ test test นะพี่น้องนะ test ซิมใหม่นะ ซิมใหม่โปรใหม่เนาะก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็วันอังคารเนาะวันอังคารนะคะ วันที่สิบหกนะวันหวยออกรวยๆกันทุกคนนะคะ วันนี้เราก็เก็บข้าวของนะคะ ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้ก็สิบเอ็ดนาฬิกานะพี่น้อง ยังไม่ไปถึงไหนเลยเนาะพ่อนะเราก็เก็บข้าวเก็บของนะโอ้ยสารพัดสารเพพี่น้องของข้าวของเยอะแยะมากมายนะก็คลิปเมื่อกี้นะก็เป็นการนะคะหยอกไอเดียเล่นเนาะก็
อืม
นะคะ ก็เราก็ต้อง <coughs> เอาลูกนะคะ ไว้ไอให้ลูกอยู่กับยายอยู่กับตาเนาะรวมทั้งเจ้าก้อยด้วยนะคะลุงนี้กับนะพี่สะใภ้นะ
อืม <chuckles>
ก็ได้ตามน้องมานะคะเพื่อที่จะมาทำคอนเทนต์นะคะลงในช่อง
เออ
YouTube นะ
ใช่
เพื่อสานฝันให้ครอบครัวของตัวเองเนาะนะอย่างครอบครัวเราก็เช่นกันนะคะทำเพื่อวันข้างหน้าเนาะอนาคตของลูกนะคะ
ทำดีครับพี่น้องทำดี
ก็อยู่ที่มือพ่อแม่นะพ่อแม่
ใช
วางไว้อย่างไรเนาะอ่ะก็ยังไงก็ขอบคุณ
่
เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ให้การสนับสนุนสี่สหายของเราเนาะถึงยังไงมันไม่เป็นสี่สหายแล้ว
อืม ใช่
เราก็ยังเรียกสี่สหายเหมือนเดิมนะพี่น้องนะ
สีสหายเหมือนเดิม
สหาย
อืม
สายลุยพี่น้องนะ โจ้ก็บอกว่าถ้าว่างก็อาจจะมาหรือไม่มานะก็แล้วแต่โจ้เนาะนะส่วนส่วนพวกเรานะคะ ก็มีช่องช่างพงนะในโพธินะลุงนิชาแนลเนาะนะคะแล้วก็แล้วก็เจ้าโกโก้ไลท์นะ
ช่างนี้ อืม
น้องก็จะไปเที่ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะกลับมาเนาะนะก็น้องก็ยังวัยรุ่นเนาะก็แล้วแต่นะ แต่เรานะคะ มีลูกมีครอบครัวแล้ว เราต้องทำเพื่ออนาคตนะเพื่อวันข้างหน้าที่จะมาถึงนะทั้งการเรียนเนาะนะและความรู้นะคะ ที่พวกเราต้องขวนขวายมาให้ลูกนะคะ ได้มีความรู้จะไม่ได้ลำบากเหมือนพ่อแม่นะ วันนี้เราพร้อมไหมพ่อ
พร้อมสู้ครับผม
อืมพร้อมสู้เนาะ
อ่า ชีวิตมีแต่คำว่าสู้นะ
อืม
อ่า
ถอยได้
ใช่
ก้าวได้ล้มได้
อันดับแรกนี่ เดี๋ยวเราไปวันนี้เนาะ
ไปไหน
เอ่อ โอ้ มันจะทันหรือเปล่านะ ถ้าไม่ทันนะ เราจะแพ็คของในวันนี้ แล้วแล้วพรุ่งนี้ก็เอา
อือฮึ
เอาไปแจกจ่ายอีกนะ
อืม
แล้วก็จะไปติดต่อนะ ให้เขามาทำการเจาะน้ำนะ
อืม
เพราะว่าถ้า
เราขนเอาในห้วยไม่ได้เหรอพ่อ
ไม่ได้
ไม่ไม่บ้านหลังที่เราจะไปทำห้องน้ำอ่ะ รู้สึกว่ามันมีคลองนะพ่อนะ
อะไร
เราเอาคู่ถังตักไม่ได้เหรอ
คลองที่ไหน โอ้ย น้ำกินน้ำใช้เขานะ
โอ
เออ
้เอาเขาเจาะบาดาลแล้วเขากินได้บ่น้ำเขา
ได้
หรอ
น่า น่าจะได้นะฮะ น้ำใช้นั่นแหละ
แล้วน้ำกินเขาล่ะ
อืม น้ำกิน กินได้หรือเปล่าเนาะ น้ำบาดาลเนาะ
อืมแม่ก็สงสัยเนาะเพราะว่าบ้านเราไม่ได้ใช้น้ำบาดาลนะแต่ที่จริงเราก็อยากได้นะน้ำบาดาลเนาะเพราะว่าบาดาลแบบใช้แผงโซลาร์เซลล์ใหญ่ๆเนาะพ่อเนาะ
<chuckles> อา ใช่
จะได้ทำนาตลอดปี
นะครับพี่น้อง เออ
นี่พ่อแม่อยากได้อันนี้แหละที่พูดนี่แหละ
เออๆ
เออ
ๆสมมุติ <coughs> สมมุติเรา
จะได้ให้ให้ยายอ่ะทำนาทั้งปีเลย
เราทำการเจาะเนาะ ติดแผงโซลาร์เซลล์
อืม
สามารถปล่อยน้ำลงนา
ทำได้ทั้งปี
แล้วก็ ทำนา เนาะ
ปีหนึ่งได้สามครั้งเนี่ย
ใช่ เพราะว่า อ่า เราน่ะทำนาปีเนาะ มันก็ได้
อืม ปีละครั้ง
ปีละครั้ง แล้วทำนาปรังอีกนะ เอฟซี
อืม
ผมว่าน่า น่าจะดีนะฮะทุกท่าน
เนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยคิดก่อนเนาะ หาเงินก่อน หาเงินก่อน
อืมแผงโซลาร์เซลล์นี่มันแพงไหมเนาะพ่อเนาะ
นะ ต้องดู ไม่รู้เหมือนกัน
ถ้าได้แผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ได้บาดาลเนาะที่บ้านเราเนาะมันใกล้ห้วยด้วยแม่ว่าน้ำน่าน่าจะไม่แห้งสักทีอะนะ
ใช่ อืม
ก็ปล่อยลงไปในนานั่นแหละใช่ไหม
ใช่
นะคะอ่ะเรา
ทำเกษตรเนาะ
ใช่ใช่ปลูกข้าวโพดข้าวเพศอะไรไปเนาะปลูกปลูกผักเนาะ
ใช่ ปลูกผัก เลี้ยงหมู ปลูกผักเลี้ยงไก่
อืม
ขายไก่โอ้
เออ
แจ๋วเลยนะครับ พื้นที่ตรงนั้นน่ะ ไม่ ไม่ต้องให้มันปล่อยว่าง
ใช่ใช่เราต้องอุ้ยเราต้องหาเงินมาเจาะบาดาลแล้วล่ะพ่อ
<chuckles>
<laughs> เจาะบาดาลแล้วก็ซื้อแผงโซลาร์เซลล์เนาะ
ใช่ เหมือนเห็นบ้านไอ้ในเนาะ
เอา เออนั่นแหละแม่เห็นบ้านไอ้นั่นโอ้แม่อยากได้แบบนี้แม่บอกอันเดจังกึมอยู่
อ๋อ อาๆ ๆ ๆ
เดจังบอกเอาไปทำอะไรแม่มาต่อยโอ้ก็ไปเลี้ยงหมูหมูมันจูบกินน้ำในก๊อกใช่ไหม
อืม
มันกัดกินน่ะเออสบายเราไม่ต้องใช้ไฟฟ้าไงพ่อซื้อครั้งเดียวเนาะนะคะ
อืม
เอฟ ซี อันนี้ก็เป็นโครงการแค่เราคิดเฉยๆนะเพ้อฝันนะพี่น้องนะแต่นะคะโครงการหลักๆของเราคือนะมอบโอกาสให้ผู้ที่ไม่มีโอกาสนะ
นี่ <chuckles> อืม เนาะ ใช่
อันนี้
นี่เราก็ทำสำเร็จไปแล้ว
โครงการของเราแค่เราเพ้อฝันเฉยๆอืม
เราทำสำเร็จไปแล้ว หนึ่งหลัง
หนึ่งหลัง
คือบ้านลุงถนอมมัน
อืม
โอ้ มันภูมิใจนะแม่
เป็นสิ่งที่มองเห็น
อา ใช่สิ่งที่มองเห็น
อืมเป็นสิ่งที่สัมผัสได้
ใช่
นะเราก็สามารถที่จะทำให้ เอฟ ซี นะคะได้รู้นะว่าเราทำได้จริงๆเราไม่ได้ทำแล้วหรือไม่ได้ทำแล้วหรืออันนี้เราคิดนะคิดวิเคราะห์ออกมาก่อนว่าเราต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะนะเราต้องวางรากฐานเราต้องวางโครงสร้างก่อนว่าเราจะทำแบบนี้นะคะ
ได้รู้ได้เห็น ใช่ อืม ใช่
เอฟ ซี ก็เป็นงานที่แบบว่าโคตรภูมิใจนะสำหรับงานงานแรกเนาะที่ที่ที่พวกเราได้ทำนะที่สี่สหายได้ทำนะพี่น้อง
มันก็เคืองเนาะ
ก็
มันก็ไม่เห็นกระจก <chuckles>
แม่บอก
อืม
เออเอาอ่ะพ่อบอกว่าเคืองเนาะพี่น้องเอ้ยยังไงก็มาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะสี่สหายของเราเนาะวันนี้นะคะเราก็มุ่งหน้าสู่กุสุมานนะคะบ้านในโพธิเดจังกึมเนาะเราก็จะไปมอบโอกาสให้ผู้ที่ไม่มีโอกาสนะพี่น้องพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ